แหละปัญหาวงไหนกัน
พบศัตรูแล้ว
คุณอีแลนไว้แลนนะพูดอีแลนไว้ ถึงน้องหลา
Double kill.
ภาพของอะไรนะเขา น้องตารานอ๋อน้องตาลตัวอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวนี้ ดีแล้วล่ะไอ้ฟาร์ม มีตัวกำลังแลนเขาฟงฟ้า หนาเขานี่ล่ะ 285 285มันหลีมันหลี
พบศัตรูแล้ว
สวยปากขาบ อยู่ข้างในข้างในเหรอ
Triple kill.
ทั้งหัวเขาหรือเปล่าล่ะน้องล่ะเมื่อกี้ บ่ตึงบ่ตึงอีนี่ นั่นอีนี่บ่ตึงเลย ไก่ตอกไก่ตอก
Quadra kill.
โอเคมีสะดุ้งนะ
Dominating.
สวยสวยไก่ตอกแต่ไก่ตอก มือประตูแม่นยูเอาไปบ่มือนี้ไปเอาโอนาน่าเนาะ โอนาน่าตรงเป็นตุ่งนะครับผม โอนาน่า เป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีนะครับ แต่มือไม่ใช้เลยครับบอเสียบแมงใส่ได้เท่าดีแม่ง โอ้ยเนาะ ก็ใส่ได้เท่าโพด โอนาน่า เอา200แรกเอา300เหรอคุ้มมั้วะคุ้มแล้วได้มา100
ขอบคุณนะ
M14 เหรอ
ขอบคุณนะ
ถึงเอาลาถึงเอานะได้ยีดอกห้าบ่ไปอย่าง
เป็นเอก เวลาแล่นก็ตั้ง ice wall นำแหน่
ใครขอเล่นน้ำในขวดเล็กเล่นน้ำยังในขวดเล็กวะ คือมั่วได้มั่วเหรอ ลองปรับภาพสุดมึงครับลองปรับภาพสุดมึงกันมันบ่มั่วได้ของไอ้
เวลาแล่นมาซุบก็ตั้ง ice wall นำแหน่ เป็นเอก
โคตรจังเหรอนะ เวลามาสูบตังไอ้ว่าเนี่ยแมนโอ้ยหนูเห็นว่าไอ้
ไปตรงนั้น
แมนย้อนไอ้เฮ็ดคือตัวละไอ้ยังปากขาบปัจจุบันเนาะเว้ย คิดตัวได้ อย่าง แมนยูรู้นี่กับหน้านี่มันเยอะยุคโบราณไปซะหน่อย รู้นี่กับหน้านี่ อันนั้นยุคเฟื่องฟูของแมนยูน่ะ สมัยรู้นี่ หน้านี่นี่โอ้สุดยอดคักๆแล้วนั่น เขาเรียกว่ายุคเฟื่องฟู อ๋อมัวอยู่คนบนมา จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สิบ่มีมองเย็บหัวใจ เบิ่งเกมนี่จบผมก็สินอนแล้วบ่แม่นวะจัดไปบางเบล ขอบคุณอาริสนะครับดอกกุหลาบขอบคุณหลายๆเด้ออยู่แห้งอาริสนะครับ ขอบพระคุณครับ อุปกรณ์แต่ง ขอตัวก่อนไปนอนแล้ววะน้องแค่อันเดี๋ยวนี้ถูกได้เขาสวนยางยังเทื่อบ่น้องแค่ หรือบ่ได้เข้าสวนยางแล้ว หรือว่าเลิกแล้วเข้าสวนยาง ช่วงนั้น บัวมันกรีดยางน้ำเนาะ เป็นเอกบอกว่าโอ้ยเรียนน้ำไม่ไกลดีกว่าปลอดภัยที่สุดเลยนะเป็นเอกว่า
ไปตรงนั้น
น้องตาลาเป็นไงล่ะ อันเนี้ยเอาตาเบิ้ง สาวไหม ก็
พบศัตรูแล้ว
ตาบอกเบิ้งหรอกกูแลนก่อนเรานะตาเฮ้ยใจเย็นตา อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อบักเคียงบักเคียงมาเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ทาดึงหัวเนี่ยปักกูเลยวุ่นวะ เบาตาบอก ขอโชว์สักหน่อยสิคนน่ะ ไหนๆก็สาวๆเข้ามาแล้วคนน่ะตาว่าบอกในใจ โชว์ตึงสักหน่อยคนน่ะ <laughs> มันแตกบ่ละเฮ้ย อ้าวผู้ใดเปิดโดนมาอีกเปิดโดนมาสิ เปิดโดนมันจะฟังขอบวกเนี่ยเลยห้อยตีน้ำตัวตา ไปเลย
Unstoppable!
เออมึงโดดมาจากไหนบักดิ โดดมาแล้วโตเขาหุ่น
ไปตรงนั้น
285 285 285อยู่ทั้งบ้านล่ะบอกอย่างอู้สไลด์สไลด์สไลด์ หมูดาวสอง
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
พบศัตรูแล้ว
มันดีดมันดีดมันดีด มันดีดมันดีดมันดีด เทือกบ้านหลังนี่
พบศัตรูแล้ว
คิดว่า มันอยู่ข้างล่างล่ะมันขังไอ้ว่าไอ้ไว้
ขอบคุณนะ
อีห้อนี่ มันอยู่ในบ้านนี่แหละ ไอ้ขังมันขังไอ้ว่ามันขังไอ้ว่าไปสั่นสองมันอยู่สั่นสองสั่นหนึ่งอยู่ไหนนะ ตาเห็นปะตา เรียนไปละไอ้ชุเรียนไปเดี๋ยวเนาะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมันก็แตกวงไป วงแห้งแล้วไป หนีป่ามาหลดเดี๋ยวมันก็แตกอีนี่ เดี๋ยวมันก็แตกละ ออกมาฮะเดี๋ยวมันก็แตกเดี๋ยวมันก็แตกมันอยู่บ่ได้โดนเอาอีนี่นี่ดูดีเดียวแหละ อะไรพอจักโมงครับจักหน่อยเวลาไอ้ก็ลงเลยจักหน่อยไอ้ก็ได้ เมื่อยนะไปลงหยามันมามึงนี่ก็เมื่อยครับเมื่อยอะไรอ่ะ ดีวะล่ะ
ตามอ้ายเมื่อกี้นี่ ปากคาบดินเลย
ผู้ใดอีนั่นบ่
แม่นแม่น
สวยแตกไปแตกไป
ร้อยแล้ว
สวยต้องแบบนี้สิ ขี้ข้านไปเรียนน้ำมันโดดนี่ฮะแต่ค้างแต่ประตูไว้ขี้ข้านจ้อเอาเว้ย ไอ้วอมันหลาย ยิ่งไผ่หมอนี่ อ๋อ
Rampage.
เอาล่ะ คิดฮอดอ้ายไก่อ้ายไว้สดทุกมือได้ไหมอ๋อไล่สดทุกมือได้ไหมวะ ก็ดูก่อนครับบ้างพี่ก็มาอยู่
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยนวศิลาดด้วย
ไปตรงนั้น
Killing spree. Killing spree.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหลาย ไปถือกันนะสตันก่อนนะ ให้บ้านเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
กระสุนเขียวก็ละ กระสุนเขียวก็พอละสวย เห็นเนาะ ฟังผมยังเหลืออะไรฟังหน่อย ฟัง30 10ตัวตัวนี้
เต็มเลยทางเต็มเลย
ข้างหลังบอต้า หัวแม่เป้าเว้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็นไอ้ยุกไก่วะ ดาวนึงดาวนึง เบิดไปเบิดไป
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
ขอบคุณนะ
Killing spree. Killing spree.
ไปตรงนั้น
Killing spree.
It's the hell yes sir get from yes sir ก็ตึงเกินนะนะ <laughs>